เราสามารถใช้รีโมทตัวนี้สตาร์ทเครื่องได้ ถ้าจะสตาร์ทเครื่องใช้ปุ่มล่างสุดนะ กดค้างไว้ประมาณประมาณห้าวินะครับ นับหนึ่งถึงห้าก็ปล่อยเดี๋ยวมัน auto start เอง แล้วก็ปล่อย เดี๋ยวเขาก็อัตโนมัติสตาร์ทเครื่องเลย ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่แบบเนี้ย ถ้าเราไม่กดอะไรในนี้เลยนะ ไม่กดล็อก ไม่กดคลาย ไม่กดดับเครื่องในรีโมท อีกสิบนาทีมันจะดับเครื่องไปเลย มันจะดับเครื่องของมันลงไปเอง
มันจะล็อกเองใช่ไหมครับ
อ่า มันจะดับเครื่องของมันไปเอง แต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องโดยรีโมทแล้วเรากดคลายล็อกขึ้นไปขับรถคือขับได้เลย ครับ มันจะไม่ดับนะครับ คือสมมติว่าเราสตาร์ทด้วยรีโมทเสร็จปุ๊บ เราเดินมาถึงรถกดคลายล็อกขึ้นไปขับคือขับได้เลย นะครับ มันจะไม่ดับ แล้วก็ถ้าเราไปกด สตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทเสร็จไปกดคลายล็อกหรือกดล็อกเข้าไปอีกทีนึง มันจะดับเครื่องด้วยรีโมทไม่ได้ ต้องกดคลายล็อกแล้วขึ้นไปกดปุ่มดับที่ตรงตรง push start เลย
กดคลายล็อกอ๋อเพราะว่าเหยียบเบรก
นะ อ่าสมมติว่าเราล็อกไว้แล้วเราก็สตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทเสร็จเราไปกดคลายล็อก ปุ่มตัวนี้จะกดดับเครื่องไม่ได้แล้วต้องไปดับตรงนู้นเลย
อ๋อแล้วถ้าถ้าไม่กดอะไรจะดับเครื่องไหม
อ่าแต่ถ้าตอนนี้คือเรายังไม่ได้กดอะไรเราสามารถกดดับเครื่องจากตรงนี้ได้
อ๋อ โอเค
เรากดดับเครื่องเหมือนเดิมได้เลย
ครับ
ห้าวิครับ auto ดับไปเลย เครื่องยนต์ดับประตูไม่เปิด อ่ะแล้วก็ทีนี้ตัวปุ่ม ครับตัวปุ่มเนี่ย เวลาเราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วย พอเหยียบเบรกมันจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมา แล้วก็แตะเข้าไปหนึ่งที ก็สตาร์ทเครื่องให้เลย สตาร์ทเครื่องเสร็จถ้าเราปิดประตูสนิททุกบาน ครับหลังจากปิดประตูสนิทนับไปประมาณสักห้าถึงสิบวิครับ ถ้ามีการเหยียบเบรกมันจะอัตโนมัติล็อกประตูให้เลย ล็อกให้อัตโนมัตินะมันขัดเลย
อ๋อก็เหมือนเคลื่อนรถออก
อ่าอันนี้คืออยู่กับที่เลยเราเหยียบเบรกปุ๊บมันจะล็อกให้ก่อนเลยล็อกสี่บานเลย ครับในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องอยู่แบบนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่แบบนี้เราสามารถลงจากรถได้โดยไม่ต้องดับเครื่องนะ ถ้าเราลงมาเราก็สามารถล็อกไว้ได้เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่ใช้รีโมทกดล็อกเลยครับล็อกไว้ได้ ไม่ต้องดับเครื่องได้ไปธุระก็แวะมีคนอยู่บนรถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เราลงมาเราล็อกได้เลย นะครับกลับมากดคลายล็อกขึ้นรถได้เลยครับไม่ต้องให้คนข้างมาเปิดให้ กดคลายล็อกขึ้นขับต่อได้เลย แล้วก็เจ้าปุ่มตัวนี้มันจะเป็น security ด้วยถ้าเราล็อกเอาไว้ ถ้าเราล็อกเอาไว้แบบนี้นะแล้วไม่ได้กดคลายล็อกหรือรีโมทไม่อยู่มันจะสตาร์ทไม่ได้นะครับสตาร์ทแบบนี้ไม่ได้ จิ้มยังไงมันก็ไม่ติดนะครับมันจะมีเสียงร้องด้วยแล้วไม่อนุญาตให้สตาร์ท ต้องคลายล็อกแล้วนะครับ เราต้องคลายล็อกแล้วถึงจะสตาร์ทเครื่องได้ แล้วก็ ตัวปุ่มเนี่ยนะครับใช้แทนกุญแจได้เลยฟังก์ชันของเขาคือเปิดเปิดแทนกุญแจรถได้ ถ้าเราต้องการเปิดกุญแจโดยไม่สตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ต้องเหยียบเบรกครับ เราจะเปิดกุญแจโดยไม่สตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ต้องเหยียบเบรกให้ลูกค้ากดเข้าไปเลย กดเข้าไปครั้งที่หนึ่งมันจะเป็น เอ ซี ซี ครับมันจะเปิดวิทยุได้ชาร์จโทรศัพท์ได้แต่เครื่องยนต์ไม่สตาร์ท กดอีกครั้งจะเปิดไฟนับบัตรทุกอย่างเลยนะครับกดอีกครั้งมันก็จะปิดมันจะวนอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมี เอซีซี
วนลูป
มี on แล้วก็ off อย่างนี้นะ โดยไม่ต้อง ไม่ต้องสตาร์ทไม่ต้องเหยียบเบรกมันจะไม่สตาร์ทนะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราเปิดสมมติเราเปิดวิทยุฟังอยู่แบบนี้เปิด เอ ซี ซี เปิดวิทยุฟังอยู่เราต้องการขับรถตอนนี้เลยไม่ต้องกดวนให้มันปิดครับเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทได้เลย
อืม
ไม่ต้องกดวนให้มันปิด อ่ะแล้วก็เจ้าปุ่มตัวเนี้ย รีโมทเขาจะมีฟังก์ชัน smart key ครับ ถ้าเราล็อกรถไว้ ลงรถมาดับเครื่องลงรถแล้วไม่ได้ล็อกรถนะครับเราถือรีโมทเดินไปเลยอย่างเงี้ยสมมติเราลงมาปุ๊บลืมล็อกใช่ไหมเราถือรีโมทเดินไปเลย มันจะมีระบบ auto lock ให้อัตโนมัติครับ เขาก็จะล็อกให้เลย ถ้าเราถือเข้าใกล้ระยะประมาณหนึ่งเมตรครับมัน
อ๋อ
auto คลายล็อกให้เลย ประมาณนี้ คลายล็อกให้เลย ครับไอตัวฟังก์ชันเนี้ยปิดได้ปิดได้คือถือว่าเราเราอยู่บ้านเงี้ยเดินเดินเข้ามามันก็จะคลายใช่ไหมเดินไปมันก็จะล็อกก็กดล็อกเข้าไปหนึ่งครั้งอย่างนี้นะครับมันจะปิดอัตโนมัติเลย มันจะกลายเป็น manual จะขึ้นก็ต้องคลายเองอย่างนี้นะครับถ้าลงก็ต้องล็อกเองพอเราขับรถมันก็จะเข้าโหมดเดิมอีกถ้าเราลงแล้วลืมล็อกมันจะอัตโนมัติล็อกให้ทันที
อ๋อเวลาขึ้นก็ต้อง
ใช่ ถ้าสมมติว่าเราขับรถมาถึงปลายทางลงรถถือรีโมทไปเลยมันจะ auto lock ให้แต่ถ้าเราลงมาแล้วเรากดล็อกเลยระบบ auto มันจะหยุดของมันเองอัตโนมัติ โอเคแล้วก็ ตัวนี้มีลูกกุญแจซ่อนอยู่ในนี้นะก็สไลด์ลูกศรอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงลูกกุญแจออกมาได้เดี๋ยวผมใส่ลูกกุญแจไว้ในนี้ให้ นะครับมีลูกกุญแจเอาลูกกุญแจไว้ใช้กรณีถ่านหมด เอาไว้ไขเปิดประตูแทนกุญแจเดิมนะครับแล้วก็
ครับ
ลูกกุญแจเนี่ยใช้เอาไว้แงะรีโมทได้รีโมทตัวนี้ไม่มีน็อตนะครับงัดอย่างนี้ได้เลย
อ๋อ
แกะลูกกุญแจออกมางัดเปลี่ยนถ่านได้เลยไม่ต้องใช้น็อตอะไรนะครับใส่กระปิกกลับ
สมมุติว่าแบตหมดปุ๊บ
ครับผม
มัน on เหยียบเบรกสตาร์ททิ้งได้เลย
ไม่ได้ครับต้อง reset ก่อน
อ๋อ
ดูว่าแบตรีโมทมันหมดใช่ไหม
อ่ะ
เราต้อง reset ก่อนครับต้องเอาลูกกุญแจออกมาเปิด reset ก่อนอธิบายวิธี reset ให้